ท็อป สิบ โกลจอมเซฟในพรีเมียร์ลีก รอบปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับมาเล่นกันต่อในปี สองพันยี่สิบห้า โดยประเดิมด้วยคู่แรก เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพ่ายอาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม เมื่อคืนวันพุธที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งถ้าหากคิดเฉพาะในรอบปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มาร์ค เฟคเคน นายทวารเบรนท์ฟอร์ด ถือเป็นโกลพรีเมียร์ลีกที่เซฟได้มากที่สุด ส่วนท็อป สิบ คนอื่นๆ จะมีผู้รักษาประตูคนใดบ้าง และแต่ละคนเซฟกันไปกี่ครั้ง ไปฟังครับ อันดับหนึ่ง มาร์ค เฟคเคน จากเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซฟ อันดับสอง อาริยาเนต มูริด จากอิปสวิชทาวน์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เซฟ อันดับสาม อองเดโอนาน่า จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซฟ อันดับสี่ จอร์แดน พิกฟอร์ด จากเอเวอร์ตัน หนึ่งร้อยสิบเก้า เซฟ อันดับห้า โจเซ่ซา จากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เซฟ อันดับหก แบร์เลโน จากฟูแล่ม หนึ่งร้อยสิบหก เซฟ อันดับเจ็ด อันฟงอาเรโอล่า จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งร้อยแปด เซฟ อันดับแปด ดีนเฮนเดอร์สัน จากคริสตัลพาเลซ เก้าสิบแปด เซฟ อันดับเก้า แมตต์เซล จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ เก้าสิบเอ็ด เซฟ อันดับสิบ บาร์ตแฟร์บุกเกน จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เก้าสิบ เซฟ